กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova ครับ คลิปนี้มาดูเกมมือถือแนว MMORPG อีกแล้วนะฮะ วันนี้จัด 2 เกมเลยนะ เกมนี้คือ Guard Royale นะฮะ ก็ แนวจะแบบว่า 3ก๊กนะครับกับประมาณนั้นอ่ะแนวจะแบบธีม3ก๊กแล้วก็เลเวลเกมเนี้ยขึ้นง่ายมากนะผมเล่นไม่ถึงวันเนี่ยเลเวล105 <laughs> มีเวลาเล่นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะฮะก็นั่นแหละนะครับ เราก็เลยเดี๋ยวมารีวิวกันเลยละกันนะฮะว่าหน้าตาเกมนี้อะไรยังไงจะเป็นยังไงนะฮะเพื่อนๆชอบไหมจะได้โหลดมาเล่นกันนะฮะตัดสินใจกันดูที่คลิปนี้เลย ก็ล็อกอินเสร็จแล้วก็เลือกพวกเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมตอนนี้น่าจะมีแค่เซิร์ฟเดียวเนาะก็1 ID เนี่ยสามารถที่จะสร้างได้หลายตัวละครนะครับ บางคนสงสัยเอ้ยผมโกหกหรือเปล่าเลเวล5จริงๆเลเวล105จริงๆครับ <laughs> ก็คือมันจะแบ่งเป็นขั้นไงเกมนี้พอเลเวลครบ50ปั๊บมันจะตอนแรกมันเริ่มที่ขั้น0ไง50ปุ๊บเปลี่ยนอาชีพนะครับมันก็จะกลายเป็นเลเวล1ใหม่ที่ขั้น1แสดงว่าผมเปลี่ยนมา2ครั้งแล้วไงนะเกมนี้ก็จะเลเวลตัน50แล้วก็ขั้นจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาชีพที่ผมเล่นอยู่นี่ก็คือนี่เลยค่ายอุปราชนะครับก็จะ เลือดเยอะอะไรอย่างนี้ก็จะ def เยอะนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็ attack นอกนะครับ defense นอกนะฮะก็จะค่อนข้างเยอะนะครับคือถามว่านอกคืออะไรในคืออะไรผมเดานะเพราะว่ามันเขียนไม่ชัดนะครับเดาว่าเป็นกายภาพส่วนในนี่คือเป็น เวทอะไรอย่างนั้นนะครับเดากันสดๆเลยก็มันไม่บอกนี่ว่าคืออะไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองมาสร้างตัวละครนะครับตอนนี้ก็จะมี3นะครับนี่ ลูกศิษย์จวนเจ้านะฮะชำนาญ Attack ในนะครับใช้มีดคู่นะครับ คนต่อมานะฮะก็ตัวนี้ก็ Attack สูงสูงปี๊ดเลยนะฮะ ก็จะ Attack สูงที่สุดนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ Attack ในสูงสุดนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เราก็รีวิวไปแล้วนะครับใช้หอกเนาะส่วนอีกคนยังไม่เปิดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเล่นตัวนี้กันละกัน นะครับ แหมมีหัวจงหัวใจด้วยนะครับ ไปเลย เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เบื้องต้นก่อนนะครับว่าเล่นยังไงนะฮะแล้วค่อยย้ายไปตัวเลเวล105ว่ามันมีระบบอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแน่นอนเลเวล105แล้วระบบก็ยังคงไม่เปิดเรียกว่าอะไรเปิดไม่ครบอยู่ดีนะครับก็จะมารีวิวฉบับเบื้องต้นตามสไตล์ของเราให้ดูนะครับ นี่มาถึงก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับก็ เกมนี้ก็คือจะมีตัวละคร 2D อ่ะอย่างเงี้ยแนวเนี้ยซะเยอะนะฮะน่าเล่นใช่ไหมล่ะ <laughs> กดเลยนะฮะก็เป็น auto quest นะครับตามแนว MMORPG นะครับ เห็นไหมกดปุ๊บตัวละครก็จะเดินเองไปตีมอนเองทำอะไรเองซะเป็นส่วนใหญ่ใช้คำนั้นได้เลยนะฮะซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับเนี่ยนะก็ตีนะครับก็แรกๆจะแหลกนิดนึงนะฮะคือเหมือนกับว่ามันเพิ่งโหลดข้อมูลไงมันก็เลยจะดูกระตุกนะครับแต่พอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะหายแบบนี้นะฮะ มีขี่ม้าด้วยนะเนี่ยพอมันสู้เสร็จแล้วไม่ต้องกดอะไรเลยนะมันเดินไปหา NPC เองเราแค่กดรับฟึบ พอระบบอะไรเปิดขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะมีไปอยู่ที่รูปตัวละครเรานะครับเวลามีของที่ดีๆมาใหม่ก็สามารถที่จะกดสวมได้เลยเป็น auto equipment นั่นเองนะครับอ่ะไปเรียนรู้ระบบใหม่กัน ระบบใหม่ที่เปิดมาคือเต๋าจักรวาลเตาใช่ไหมไม่ใช่เต๋าเต๋าไปจากไหนวะ <laughs> เตาจักรวาลนะฮะคือเป็นที่อัปเกรดเลเวลนั่นเองนะครับก็จะมีอัพธรรมดากับอัพทันที เดี๋ยวท่านผู้ชมจะตกใจอุปกรณ์ผมเลเวลเป็นร้อยเลย <laughs> อีกตัวหนึ่งอะนะ โอ้ยบวกตัวนี้ก็เร็วดีนะไอ้คำว่าโจมตีในกับนอกนี่หมายความว่าไงวะเนี่ยคือตีโคตรเร็วเลยตัวเนี้ยใช้ได้เลยแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวในตอนนี้ด้วย ในอนาคตจะมีอัปเดตมาอีกหนึ่งคนนะฮะ รวดเร็วจริงๆ แป๊บเดียวเลเวล5เลยนะ <laughs> เอ้ยกระตุกกระตุกเอาไม่เรียกว่า lag ก็แล้วกันนะกระตุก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 นะ มันกำลังโหลด map อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเร็วๆนี้เราจะได้รับอะไรนะฮะนี่แค่ออนไลน์ 5-6 นาทีได้รับอาวุธเทพเลยนะครับ มีระบบมาใหม่อีกแล้วนะฮะ ระบบ skill นะครับก็อัพ skill นี่ คือมันจะอัพได้ตามเขาเรียกว่าอะไรเลเวลของเราอ่ะเลเวลเราเท่าไหร่มันก็อัพได้ตามนั้นนะครับ ชิวๆนะโอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้นี่ โอ้โห ผมไม่น่าเล่นตัวหอกเลยตัวหอกมันช้า <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวปั้นใหม่ก็ได้เกมนี้เลเวลไวนะ เชิบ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 เลเวล8แล้วครับเป็นไงไวไหม เชิบเชิบเชิบนักฆ่าชุดดำนะฮะนี่ ก็ทำให้ผมเล่นเกมนี้นะมันทำให้ผมนึกถึงเกมบนเว็บสมัยก่อนอ่ะคือมันจะมีแนวนี้เยอะไง นะมีแนวนี้ซะเยอะนะฮะก็แปลมาจากภาษาจีนนะครับช่วงนี้ผมก็เริ่มเห็นเกม MMO RPG ในมือถือ ที่ค่อนข้างเยอะขึ้นถ้าเทียบกับสมัย2ปีที่แล้วเนี่ยมีแต่ญี่ปุ่นที่ทำเจ้าเดียวเลยในตอนนั้นนะฮะก็ไอพวกอะไรอ่ะ อาบาเวลใช่ไหมอาวาเบลอะไรนั่นอ่ะจำชื่อไม่ได้นะฮะอีลูน่านะฮะสเตลเซปออนไลน์อะไรพวกนั้นอ่ะคือสมัย2ปีที่แล้วเนี่ยมีแต่ของญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าช่วง เนี้ยนะก็จะเริ่มมีภาษาอื่น เช่นเกาหลีเกาหลีก็รู้สึกจะเห็นอยู่บ้างนะแต่จะไม่เท่าจีนตอนนี้ MMO คือเกมจีนนี่แปลเยอะมากนะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองดูว่าชอบเกมไหนนะฮะมีเวลาเล่นก็ลองดูว่าชอบเกมไหนเป็นพิเศษนะฮะผมก็จะรับหน้าที่รีวิวเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมดูเองนะครับ อ่ะฟังก์ชันใหม่มาแล้วก็เป็นระบบม้านั่นเองนะครับก็ นอกจากจะขี่เท่ๆแล้วเนี่ยมันยังเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวลองกดดูนะฮะเนี่ยมันจะขี่ชึบเวลา ไปส่ง quest เดินในเมืองอะไรอย่างนั้นนะแต่เวลาสู้ก็ลงอยู่ดีนะ นอกจาก จะเท่แล้วเนี่ยมันบวกความสามารถด้วยนะครับ มีอะไรให้คุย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 เนี่ยเอากดผิดกดผิด นี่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 เห็นไหม มันก็จะมี status บอกนะครับเห็นไหมแล้วก็ใช้ วิญญาณเขาเรียกว่าวิญญาณ <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรอันนี้นี่นี่ยาเสกสัตว์ขี่นะครับ ใช้เพื่อที่จะ up ดาวนะครับ เมื่อดาวเต็มเนี่ยเอาม้ามันก็จะ up ขั้นขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเรา ไม่ใช่เท่อย่างเดียว นะฮะเอาแป๊บเดียวเลเวล12แล้วเห็นไหมเล่นเพลินๆนะฮะนี่อัปเกรดครับอัปเกรด โอเคได้แค่3ดาวนะฮะ ไปกันต่อเลยโชว์โชว์โชว์พยักใช่ไหมชึบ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 นี่ ก็สนุกดีนะ คือสำหรับคนที่ชอบแนว MMO ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะไรเงี้ยผมว่าเกมนี้ก็โอเคเลย ดูดิไม่ต้องทำอะไรเองมาก ไม่ต้องคลิกมากด้วย มันเดินให้มันอะไรให้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวสู้บอสละ อ่ะเนี่ยแหละบรรยากาศการเล่นของเกมนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่า เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ซับซ้อนเราก็ auto quest ไปเรื่อยๆนะครับ ระบบก็จะมีเพิ่มขึ้น แล้วเราก็คอยอัปเกรดความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราเรื่อยๆนะฮะใช้คำนี้กันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวนิดนึงนะฮะเปลี่ยนตัวก็มาที่ตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าเกมนี้ก็สามารถปรับเอฟเฟกต์ได้เยอะ ใครที่ เล่นแล้วรู้สึกกระตุกก็เนี่ยปรับความคมชัดต่ำได้ นะครับผมก็ปรับต่ำเลยนะครับ อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็จะมีนี่กับ login นะครับ ก็คือเราจะไปที่หน้า login อีกครั้งจะได้เลือกตัวได้ โอเคนะฮะก็กลับมา login เรียบร้อยแล้วนะครับ เรา เลือกตัวนี้แหละครับเลเวล105ครับเห็นไหมนี่เลเวล12ขั้น0ใช่ไหมนี่เลเวล5ขั้น2วิธีการเปลี่ยนอาชีพเกมนี้ง่ายมากก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆอ่ะพอเราเลเวล ถึง 50ใช่ไหมมันก็จะมี quest ให้เราทำแล้วเราก็จะได้ของมาเปลี่ยนอาชีพเลย คือเรียกได้ว่าไม่ยากเลยอ่ะเล่นเล่นตามเนื้อเรื่องไปมันก็ได้ของมาตลอดนะครับ โอเคโอเคนะนี่คือตัวละครผมที่เลเวล105นะฮะเรามาดูระบบของเกมนี้กันนะครับ ระบบเกมนี้จะอยู่ที่รูปตัวละครนะ สังเกตว่าเยอะกว่าเมื่อกี้มากนะฮะเยอะกว่านี้มากๆนะอันเรียงเลยทีละอัน อันแรกสหายนะครับ ระบบของเกมนี้คือจะมีสาวๆมาช่วยเรานั่นเอง สาวๆก็น่ารักเลยเห็นไหม ดูดิ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ สาวๆเนี่ยออกมาช่วยต่อสู้นะครับ มี skill ของตัวเอง นี่เห็นไหม มี skill ของตัวเองนะฮะ แล้วก็จะบวก status ให้กับตัวละครหลักด้วย สามารถอัปเกรดได้นะครับ ถ้าเรามีของนะของนี่ก็จะหาจากเนี่ย เกณฑ์ทหารชอนนะฮะก็จะมีบอกอยู่ชัดเจนนะครับ ก็สามารถอัพให้สาวๆเก่งขึ้นได้นะครับ ก็มีหลายคนเห็นไหมเยอะ ก็เลือกก็ดูได้เลยครับ ชอบคนไหนเลือกคนนั้นเอาไม่ใช่ไม่ใช่ คือดู status อะคนที่หายากหน่อยก็จะ เรียกว่าอะไรอะก็จะบวก status เยอะนะครับ ส่วนตัวผมชอบคนนี้ครับ นี่เป็นไง มีใครอีก มีใครอีก มีหลายคนนะเอาโชว์ให้ดูโชว์ให้ดู ก็สุดคนสุดท้ายก็นี่นะครับ อย่างกับแหมฮองเฮาฮองเต้อะไรอย่างนี้เลยนะฮะคนที่ผมชอบที่สุดก็คนเมื่อกี้แหละ นี่นี่นี่นกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำนี่ โอเคนะฮะก็สามารถ ได้ตามเลเวลก็ได้นะไอ้สองคนเนี้ยเราได้ชัวร์ๆนะครับ คนอื่นๆก็อาจจะต้องทำอย่างอื่นเพื่อให้ได้มานะครับ อ่ะมีอะไรอีกนะฮะก็ ตัวละครใช่ไหมตัวละครเกมนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ มีหลายระบบซ่อนอยู่นะครับ สังเกตดูอุปกรณ์ผมเป็นไงเลเวล100กว่าทั้งนั้น <laughs> เป้ของเราก็ กระเป๋านั่นแหละนะครับ มันก็จะมีสรุปว่าเรามีของอะไรบ้างนะฮะเนี่ยมีของอะไรอยู่บ้างก็กิน EXP EXP อันนี้เป็นยาเร่ง EXP 3 เท่านะฮะก็ต้องรีบไปเวลอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมีแบบร้านเอาไว้ซื้อเลสใช่ไหม potion อ่ะpotion เกมนี้มันจะใช้อัตโนมัติ ถ้าเกิดเรามีไม่พอก็มาซื้อนะครับ ส่วนแยกชิ้นส่วนก็คือแยกเพื่อที่จะให้ออกมาเป็น วัตถุดิบในการที่จะเอาไปใช้ในการอัปเกรดหรือทำอย่างอื่นต่อกับอาวุธนั่นเองนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีเหรียญนะอันนี้เขาจะบอกว่า ใช้เงินอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยก็จะมีบอกอยู่นะครับ เหรียญที่เรามีอ่ะค่อนข้างเยอะ มีหลายประเภทด้วยนะครับ มีอะไรอีก มีโกดังอ่ะ เกมนี้มีโกดังด้วย ฝากที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องไปหาคาฟ้า <laughs> นะฮะ แฟชั่นอ่ะ เกมนี้ก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีไง อาจจะต้องไปซื้อมานะครับ ฉายาก็มีเกมนี้นะฮะ ก็เมื่อเราทำตามเงื่อนไขครบก็สามารถที่จะมาเปิดใช้ฉายาได้ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแปลกกว่าเกมอื่นนะครับ คือมันเรียกว่าอะไรอ่ะ เกมนี้ฉายามันเป็นแบบ skill tree อ่ะ อย่างกับอัพ skill <laughs> คิดดูดินะฮะ อาชีพอ่ะก็เปลี่ยนอาชีพที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเลเวล50อีกครั้งเมื่อไหร่เนี่ย ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ ก็จะได้ของมาเปลี่ยน ก็จะกลายเป็นอาชีพนี้นะครับ เมื่ออาชีพสูงขึ้นเนี่ยก็จะมี skill เพิ่มมากขึ้นด้วย เห็นไหมนี่คือเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอะไรที่นี่หมดนะครับ skill อ่ะมันก็สอนไปแล้วเนาะก็คืออัพสกง skill ได้นะครับ ดูดิ skill level เป็นร้อยเลยเป็นไงล่ะ <laughs> โหดไหมล่ะ ตัวเลขดูเยอะมากเลยเนาะไอเตาจักรวาลนี่ก็อัปเกรดใช่ไหมมันไม่ได้มีอัปเกรดไว้อย่างเดียวมีอัพดาวด้วย มีเลื่อนขั้นด้วยนะครับ เลื่อนขั้นให้มันแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน่ะต้องหาพวก อุปกรณ์ตามที่มันบอกเนี่ย หาให้ครบอะไรเงี้ย ก็จะมา หลอมให้กลายเป็นของดีขึ้นได้นะฮะแล้วก็มีสืบทอดซึ่งเวลาเราได้อุปกรณ์ใหม่มาเนี่ย สาธิตยังไงดีวะ เปิดให้ดูก่อนกระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าอันนี้นี่เป้อยู่นี่คือสมมุติแล้วกันผมได้ของดีมามันจะมีลูกศรชี้ขึ้นอย่างเงี้ย เราก็กดนะครับติดตั้ง ชึบ อย่างเงี้ยนะถ้าเป็นของที่ดีกว่ามันจะถามว่าไอ เลเวลที่เราเคยตีบวกในของเก่าเนี้ยจะโอนมาไหม นั่นแหละก็คือทำแบบนี้ก็ได้มันก็จะโอนมานะมันก็จะโอนมาเลยทั้ง100กว่าเลเวลนั่นแหละนะหรือถ้าเกิดลืมไม่ได้กดให้โอนนะครับก็มาทำที่นี่ได้สืบทอด มีอะไรอีกนะฮะผสมนะก็อันนี้ หาของที่มีมาผสมได้นะครับ แล้วก็มีของที่เอาไว้เปลี่ยนอาชีพก็เอามาผสมได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีคัมภีร์นะเกี่ยวกับ skill เนี่ยนะ up skill ก็สามารถที่จะหาของมาหลอมได้นะครับ ก็มีเยอะแยะนะมีเยอะแยะการหลอมนะครับหลอมทุกอย่างอยู่ที่นี่นะครับ ตลาดก็ตรงๆอ่ะตลาดนะครับซึ่งเกมนี้มีระบบประมูลด้วยนี่ไงเห็นไหมคนอื่นเขาขายของขายอะไรกันเนี่ยถ้าผู้ชมได้ของดีๆมาอาชีพเราใส่ไม่ได้ก็อาจจะเอามาขายที่นี่ได้นะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะเป็นภาษาไทยแล้วผมจะไม่อธิบายลึกมากเหมือนเกมญี่ปุ่นกับอังกฤษนะครับจะขอพูดคร่าวๆเท่านั้นนะฮะ ต่อมาสมบัตินะฮะก็เนี่ยเราสามารถเอาของที่เราได้จากพวก PVP Guild War หรืออะไรเงี้ยเอามาแลกของได้คือเป็นร้านค้านั่นแหละแต่ว่าไม่มีใช้เงินธรรมดาซื้อนะก็ต้องเอาของมาแลกอย่างเดียวนะครับ อะไรเนี่ยอ๋อกำลังบำเพ็ญอันนี้คือผมไม่ได้คือผมอยู่นิ่งๆอ่ะมันก็จะ อะไรอ่ะกำลังบำเพ็ญนะฮะเราจะได้ XP แล้วก็ได้ของมาด้วย และก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมออฟไลน์นะครับเข้ามาเนี่ยมันก็จะรับของได้เรียกได้ว่าไม่ต้องเล่นเลเวลก็ขึ้นนะฮะเนี่ยมันก็สามารถรับได้นะครับเห็นไหมแกมีให้เลือกด้วยนะว่าจะรับฟรีหรือว่าจะรับ2เท่าใช้เงินนะครับหรือใช้เงิน cash เพื่อรับ4เท่านะครับรับได้นะ แต่ต้องเป็น VIP แม่ถึงจะรับ2เท่าได้นะครับ เกือบลืมนะฮะข้ามสำนักไปเฉยเลยนะฮะสำนักก็คือระบบกิลนั่นแหละนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีกิลแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ามาในเมืองของเรา นะพอดีมีคนรับผมเข้ากิลด้วยขอบคุณมากๆฮะไม่ต้องสร้างเองด้วยนะก็คร่าวๆจะมีประมาณนี้อันแรกเป็นโรงอ่านว่าอะไรวะมันตะแคงอยู่มองไม่เห็นโถงพบปะก็จะมีสรุปนะฮะว่าใครเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างแล้วก็อุทิศนะฮะวันหนึ่งก็จะอุทิศให้กับกิลได้ครั้งหนึ่งนะครับใช้เงินหรือเงิน cash ก็ได้ นะครับ ก็จะมี log ด้วยนะว่าใครเข้ามาเมื่อไหร่อุทิศอะไรยังไงนะฮะ นี่คือเป็นที่หลักที่ให้เข้ามานะครับแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยสภาอะไรวะ สภาฮั่นหลินนะครับคือเวลาเราอุทิศอะเราจะได้แต้มกิลมาใช่ไหม แล้วก็เอาแต้มกิลอะสามารถที่จะมา up skill ให้กับตัวละครเราเองได้นะครับก็มีหลายสายเลย HP Defense อะไรก็แล้วแต่เราจะ up นะครับ ต่อมาเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นดันเป็นบอสนะครับของกิลจะลงได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะ ก็ลงไปสู้ได้นะครับวันละครั้งนะครับ แล้วจะมีต่อมาอันนี้นะฮะขอเรียงไปทีละอันเลยอันนี้เป็นแดนคนดังนะครับก็จะสรุปว่าในกิลเนี้ยมีใครที่4คนเจ๋งที่สุดสามารถมาคารวะได้นะครับได้คารวะได้วันหนึ่ง วันหนึ่งต่อครั้งหนึ่งอ่ะก็ใช้โก 1,000 มันก็จะให้ของกลับมารู้สึกจำไม่ได้แล้วไม่รู้ได้อะไร <laughs> น่าจะแต้มกิลหรือมั้ง อันสุดท้ายเป็นร้านค้าสำนักนะฮะก็ใช้แต้มกิลเนี่ยมาซื้อได้นะครับ นี่ก็จะเป็นระบบของกิลนะฮะแล้วมันก็มีจวนเจ้าด้วยเอาไว้ให้เดินเล่นได้นะฮะกดลองดูก็ได้นะ ขอโทษไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คือจวนเจ้าอันเนี้ยเหมือนมัน เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นที่สรุปอีกทีอ่ะ มีอุทิศให้จวนเจ้าด้วย เอาเด้อุทิศไปเด้อ้าวค่าอุทิศไม่พอ บันทึกจวนเจ้านะครับ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นของหัวหน้าแน่เลยเนี่ยหัวหน้าสร้างของมาเพิ่มเนี่ยเห็นไหม น่าจะเป็นของหัวหน้านะครับน่าเป็นของหัวหน้า นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ก็เป็นพวกแชทแล้วก็ดันมาคุ <laughs> ไม่รู้คืออะไรดันมาคุนะเห็นไหม ก็ลองมาดูกันแล้วกันฮะระบบกิลนะครับก็คร่าวๆจะมีประมาณนี้และเข้าใจว่าน่าจะมีเพิ่มมากกว่านี้แหละก็อยู่ที่การพัฒนาเมืองมั้งมันน่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็คือจะบอกว่ามีระบบกิลด้วยเท่านั้นเองนะครับ อ่ะต่อมาสังคมนะฮะก็ตรงๆอ่ะทุกอย่างนะครับเพื่อนนะครับแต่งงานก็มีนะครับเกมนี้ลูกศิษย์ก็มีนะฮะเนี่ยก็เราสามารถที่จะ รับสิทธิ์ได้นะครับรับสิทธิ์ได้ นะครับมีศัตรูด้วยนะสามารถที่จะเซตได้ค่อนข้างละเอียดนะฮะละเอียดเลยอ่ะ มีความสำเร็จ achievement นะครับก็สามารถที่จะมารับรางวัลได้นะมันจะได้แต้ม achievement มาใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเอาแต้ม achievement เนี่ยมาอัพเลเวลได้เพื่อที่จะให้ status สูงขึ้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ทำให้ตัวละครเลเวล ความเก่งสูงขึ้นนะฮะ อีเมลก็ตรงๆ quest ก็ตรงๆประกาศก็ตรงๆนะฮะเข้ามาดูกันเองนะครับตั้งค่าก็ไปแล้วเนาะสัตว์ขี่ก็ไปแล้วนะครับมีอันเดียวที่ยังไม่ได้พูดณตอนเลเวลนี้นะครับก็คืออาวุธเทพนะฮะอาวุธเทพนะครับก็ เมื่อเราเล่นไปสักพักมันก็จะแจกตัวนี้มาเลยคือเป็นอาวุธเทพจะบวก status ให้เราด้วยและเราก็หาของมาอัปเกรดได้แบบนี้ชิง แบบนี้เป็นต้นนะฮะแต่เลเวลมันยังไม่ขึ้นไงเลเวลไม่ขึ้นก็อาจจะไม่ได้บวกเพิ่มตอนนี้ผมดาวเดียวนะฮะ แล้วมันก็จะมีอาวุธได้มาใหม่เพิ่มเติมอีกนะฮะก็ตามเงื่อนไขอย่างเช่นอันนี้ต้อง login 2 วันก็จะได้หอกอันต่อไปมาเลย นะฮะ ก็เนี่ยแหละมีของเยอะแยะครับ ซึ่งรู้สึกแต่ละตัวละครจะไม่เหมือนกันนะพอดีผมเล่นอาชีพหอกไงมันก็เลยมีเป็นหอกนะครับอันนี้แหละคือระบบคร่าวๆนะครับของตอนเลเวล105นะครับมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็มันยังมีระบบที่อยู่ข้างนอกด้วยนะเช่นกิจกรรมนะฮะเห็นไหมเขาก็จะมีบอกว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างถ้าท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นอ่ะมันก็จะมีพวก login ไงก็มารับของมาอะไรได้หรือใครที่เติมเงินใครที่ซื้อเงินอะไรเงี้ยมันก็จะมีของรางวัลให้สำหรับคนที่เติมเงินนะครับ สวัสดิการอ่ะก็เช่นเดียวกันเป็นที่รับ item รับของทั้งหลายแหล่นะครับเวลาท่านผู้ชมผ่านตามเงื่อนไขถ้ามันขึ้นแดงๆอย่างเงี้ยคือเข้ามารับได้เลยนะครับ ห้างนะฮะห้างก็เป็นร้านค้าธรรมดาที่ไม่ใช่ ประมูลอันนี้คือร้านค้าธรรมดาอยู่ข้างนอก Facebook อันนี้ก็ของเกมนะครับ ใครเติมเงินครั้งแรกแถมของทั้งเซตเลยนะครับพร้อมอาวุธเทพด้วยนะครับ แล้วก็ด่านอันนี้ก็คือจะเป็น dungeon ลุยเป็น dungeon นะครับ ก็จะเปิดมากขึ้นตามเนื้อเรื่อง สามารถลงมาลุยหาของได้ มันจะมีทั้งด่านเรื่องราวและด่านประจำวันนะครับ ด่านประจำวันอันนี้ก็ มีทั้ง EXP และ Gold นะครับ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักเนี่ยเลเวลมันคงขึ้นยาก ก็ต้องพึ่งระบบพวกนี้ช่วยนะฮะเราจะได้เลเวลไปไกลของได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนนี้คือเป็นประจำวันคือเป็น quest เป็น ภารกิจประจำวัน ซึ่งเกมพวกนี้มันจะเปิดตามเวลา นะครับ มีเยอะเลย เยอะมากบอสโลกก็มี ซึ่งบอสในพวกนี้อยู่ตามแผนที่ ต้องไปแย่งกับชาวบ้านฆ่า อะไรอย่างเงี้ย นะเรียกได้ว่าระบบเนี่ยเยอะนะครับ ระบบไปเยอะทำให้ผมนึกถึงเกมบนเว็บสมัยก่อนเลยไง เรียกได้ว่า port มาแทบจะเท่าเทียมกันแล้วเผลอๆอันนี้ดีกว่าด้วย ใช้คำนี้ได้เลยอ่ะคือไอระบบมันวิวัฒนาการไปไกลแล้วไง นะครับ อ่ะก็เนี่ยแหละคร่าวๆตอนเลเวล105นะฮะก็จะประมาณนี้ แล้วมันจะมี quest ประจำวันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมพูด มันจะสู้ได้ประมาณ10หรือว่าอะไรวะ น่าจะ10ครั้ง10 quest อะนะฮะต่อวันนะครับ แล้วมันจะมีแบบจัดทีมด้วยนะ ก็คือจัดทีมตี้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถช่วยกันทำนู่นทำนี่ได้นะครับ เรียกได้ว่า สรุปเลยได้ไหมขอสรุปเลยได้ไหม ขอสรุปเลยได้ไหมเพราะว่าระบบของเกมเนี่ยท่านผู้ชมต้องเล่นต่อ ระบบก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่ามีเวลาเล่นมากน้อยแค่ไหนไหมนะฮะ มีอะไรที่ผมลืมพูดอีกไหมนะ ไม่น่ามีแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็ขออนุญาตจบการรีวิวฉบับเบื้องต้นของเกมนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าระบบณเลเวล105เนี่ยมันก็มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปของเรานะครับ น่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าจะโหลดมาเล่นดีไหมนะสรุปให้ฟังเกี่ยวกับเกมนี้ก็คือว่ามันสบาย เพราะว่ามันแทบจะ auto ให้เราหมดเลย อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะ <laughs> คือมันแทบจะ auto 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 ให้เรานะฮะเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะคือไม่จำเป็นต้องมีเวลาเล่นมันมาก แค่มาคอยคลิกอะไรอย่างนี้นะครับ ออฟไลน์ไปเข้ามาก็มี รางวัลให้นะครับ เรียกได้ว่าเล่นง่าย แล้วก็ใช้เวลาในการเล่นต่อวันเนี่ยไม่นานนะครับ ก็สรุปไว้เพียงสั้นๆเท่านี้ก็แล้วกันนะ กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เกมหน้าครับ ขอให้โชคดีครับ